ขนมจีนน้ำยาป่าตีนไก่นะคะ น้ำยาป่าปลากระป๋อง ไม่มีลูกชิ้นปลา เลยใส่ไอ้เนี่ย เต้าหู้ปลาแทน เสียบ หอมกระชาย สวัสดีค่ะ สวัสดีจ้าพี่น้อง มา วันนี้จะพามากินขนมจีน นี่ผัก <laughs> สายย่อกับพี่น้อง ผักมีเท่านี้ค่ะ บ่มีบักถั่ว ใส่ไปเลยเนาะ นี่แหละ มีผักอีตู่ มีเมนูล้างตู้เย็นมันใส่เท่าที่มี บ่มีลูกชิ้นปลา แต่ว่าใส่อันนี้ค่ะพี่น้อง ใส่ โอ้ย เขาเอิ้นอิหยังวะ เต้าหู้ปลาแทนนะจ๊ะ โอ้ ยางมัดผมข่อยไปใส่วะ อร่อยมาก มาพี่น้องมา แบบปีกไก่อวบๆ กินส้อมนะคะพี่น้อง มักคักขนมไข่หงส์ โดด กินขนมไข่หงไปจากหลาย ลูกโดดนะ เหงื่อแตกเลย แซ่บค่ะแม่ ทั้งพริกสดพริกแกง พริกแห้ง ขออนุญาตซีดพระเอกลูกโดด บ่เผ็ดกับบ่แซ่บอ่ะ เผ็ดฮ้อนๆแล้วมากินบัดนี้เผ็ดคัก เส้นสดค่ะ เสียดายบ่มีเลือดไก่ สายย่อยอ่ะ แซ่บ เผ็ดร้อนทั้งกระชายทั้งผักอีตู่ เผ็ดปากเจอ แซ่บ ปวดท้องซะละ กินแต่น้ำค้าง สตอไปใส่ สตอก็บ่งาม โอ้ย ขาดบักถั่วกับกะหล่ำ ส่ำนี้ก็แซ่บคือกันพี่น้อง มื้อเช้านี่ข้อยกระโดดเชือก 1,000 ครั้ง ได้เหงื่อหลายๆ พี่น้อง ให้ออกกำลังกายให้กินหลาย ทั้งกระโดด ทั้งเล่นดัมเบล ทั้งเล่นพงเล่นแพลงก์ เอาพริกแกงไปผัดก่อนนะ โอ้ย สมกับอยาก อากาศยามมื้อเช้าลมวอยวอย จะเข้าหน้าหนาวแต่มันไม่หนาวหรอกกรุงเทพอะ ต่างจังหวัดอาจจะ เย็นๆ อากาศกำลังดีค่ะ ไม่ร้อนจนเกินไป ดูเหมือนไม่เยอะมันเยอะนะเนี่ย สองติ้วอยู่เด้อข้าวปุ้น โอ้ย มื้อวานหมกปลาข่อแซ่บคัก ใส่ผักชีลาว ใส่ผักอีตู่ กินบักจัง ข้อยลืมเปิดแอร์ แซ่บครับ ไอ้บอจะกินได้ไหม มันเผ็ด ชอบกินน้ำยาแบบนี้พี่น้อง น้ำยาปลากระป๋อง บ่เน้นน้ำข้นๆ มักใส่ไอ้ปลากระป๋องมันแซ่บ ใส่สองกระป๋อง ต้องกินพร้อมซดน้ำค่ะ โอเค ตีนไก่อวบมาก วันนี้ลูกสาวมีเรียนพิเศษ โฟนิกส์ ไปรับสาวได้ ไปรับสักบ่าย 3 โมงกว่า น้องหัวเร็วมากเลย ทั้งภาษาอังกฤษทั้งภาษาไทย ภาษาไทยบอกเก่งๆ พี่น้อง อ่านออกเขียนได้แล้ว แต่น้องชอบภาษาอังกฤษมากกว่า น้องบอกภาษาอังกฤษง่าย ทีแรกน้องเพิ่งย้ายมาเนาะ นึกว่าลูกสิได้อยู่เลเวลแบบ คือแบบอยู่ดีอยู่อนุบาลจักเทอมวะ แล้วก็ขึ้น ป.1 เลยนะแหม ถ้าใครขึ้น ป.1 แล้วแบบช้ากว่าเพื่อน เขาก็สิให้แยกห้องนะแหม คิดว่าลูกสิได้แยกห้อง วันนี้ครูประจำชั้นเขาก็เลยบอกว่าน้องเรียนรู้ได้เร็วมาก ไม่ต้องแยก เอาง่ายๆ คือคนที่แบบว่าไปช้าๆ อย่างเงี้ยนะ แบบว่าเขาก็สิแยกห้องก่อนจนกว่าแบบสเต็ปเลเวลแบบอันนี้ก็จั่งมาอยู่นำกันนะแหม ป.1 นะ มันก็สิมีเด็กน้อยที่แบบเลเวลแบบช้าๆ แน่นะแหมพี่น้อง โอ้ โฮเซเพิ่งย้ายมา คิดว่านางจะไม่ทันเพื่อน เรียนบ่ทันหมู่ นึกแต่ว่าครูสิให้จับไปอยู่อีกห้องนึง พอเก่งแล้วก็จั่งมาจอยกันในเยียวันนะนะ ครูบอกว่าไม่ต้อง น้องหัวเร็วมาก เลเวลเขาปกติ แต่ว่าก็จ้างครูพิเศษมาสอน อาทิตย์ละสองมื้อพี่น้อง ก็อาจจะเรียนจากครูพิเศษนี่แหละเนาะ เขาจะเน้นภาษาไทย อังกฤษ แล้วก็แมท น้องก็อ่านออกแล้วนะ เวลาเป็นครูให้หนังสือกลับบ้านมาก็อ่านออกเขียนได้ แม่ก็ไม่ได้สอนอะไรมากมาย <laughs> น้องหน่อยทำไมนี่หัวเร็วนะ สามภาษาเลย ทั้งเยอรมัน ไทย อังกฤษ แต่การบ้านภาษาไทย อาทิตย์หนึ่งน้องเรียนภาษาไทยแค่สองคาบ ตอนนี้มาอยู่ไทยใหม่ๆบ่เว้าไทยเลย บ่เว้าไทยบ่เว้าอังกฤษ เดี๋ยวนี้ภาษาอังกฤษแบบปอเลยอะ ครูพิเศษที่จ้างก็มาจากโรงเรียนเซนต์แอนดรูนั่นแหละ แบบจ้างแบบ private เขาก็มาสอนอยู่บ้านอะ ชั่วโมงละ800พี่น้อง น้องเรียนฮิปฮอปตอนเนี้ย สิให้ลงอันเทนนิสบ่มัก ให้ไปเล่นเทนนิสมื้อหนึ่งบ่มัก มักว่ายน้ำ โซเฟียแล้วก็มักเกี่ยวกับ พวกอาร์ตๆเนี่ย พวกวาดรูประบายสีคือพ่อคัก มักมัก แต่น้องลงเรียนเต้นฮิปฮอป <laughs> งงคือกัน คือได้ไปลงเต้นฮิปฮอป ที่แรกเรียนบัลเล่ต์ก็เปลี่ยนเรียนพิเศษนะ โรงเรียนก็มีเรียนพิเศษ 3 มื้อต่ออาทิตย์ มาพอกลับมาบ้านก็ให้เรียนพิเศษแค่ 2 มื้อ 2 มื้อต่ออาทิตย์ บ่อยากไปพุชชิ่งนางหลายนะ แต่นางมักเรียนเด้อ เป็นเด็กที่แบบอยากไปแต่โรงเรียน <laughs> พอดีเลย ไม่เยอะจนเกินไป ข้อยกินเก่งๆ พี่น้อง มีความสุขในการกิน ไปจ้ะพี่น้อง เมื่อวานข้อยไปนวดมา 2 ชั่วโมง โอ้ มีแฮง ข้อยติดนวดเลยดี ตั้งแต่มาอยู่ไทยเนี่ย โอ้ย นี่ ที่แรกไปนวดอยู่อันเอกมัยซอย 5 อันเล็กมัสซาจเนาะ บัดนี้ไปหม่องอันเอกมัย 28 เนี่ยก็ดีคือกัน ถูกกว่าพร้อม ย่างไป 3 นาทีถึง ไปทางลัด ข้อยจะไปนวดดู <laughs> โอ้ ข้อยมัก สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะพี่น้อง ไปแล้วจ้า บ๊ายบายค่ะ